เครื่องตัดหญ้ากำลังทำงาน อ่า เครื่องตัดหญ้าทำงานไป หญ้าขึ้นหลาย เอาเครื่องตัดหญ้ามาทำงานกัน พี่น้องเอ้ย ชื่อน้องคำคูณ ควายสาว น้องคำคูณ ควายสาวยังไม่ผสมนะครับ ทำงานไปเครื่องตัดหญ้าเรา